อ่ะห้ามว่าสวยเหย่เอ๊นะมาสวยเหยียดด้วยตนนะ มันใจต้นต้นด่างต้นโน้ตด่างต้นไอ้เหรอตั้งให้จีซิน <laughs> อ๋อแรงจริงครับขอบคุณครับ
อีกรอบไหม
อีกรอบหนึ่งเนาะอีกรอบหนึ่งนะ พร้อมเพรียงนะครับ เอาจริงเลย บัวเหยียดอีปัว อ่าสวยสวยเจียนสวยตั้นประกาศวิดีโอใหม่ด้วยช่างภาพใหม่ด้วยภาพนิ่ง อ๋อ
หาไว้เตะหมังด่างหมังดูฮะนอเจียบ
อ่า หลังจาก ท่านี้นะครับเราจะทำพร้อมท่านประธานใช่ไหมจังหวะแรกออกประธานนินถวายพวงมาลาเสร็จนี่จะ ด้วยจุดเครื่องอทองน้อยเนาะ ดินจุดเสียงปณิฮดตะกางใต้ประธานนินถวายความเคารพบัวมป่าถวายความเคารพพร้อม แอนโซสุด เสียงเร็วประธานนินกล่าว สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ ว่ากล่าวว่าถวายความอาลัยเนาะ นี่ก้องเสียงเหลียวเนาะ บัว ปณิโจเวนโจซุน ถวายความเคารพตามว่าท่านประธานหรือว่า มาอีติวซุง มาอีติซุงหนูปุ่งชวดแอนน้องจังหวะปุ่งซุงเนาะบัวโซจ่า โซตี ห้างนอห้างนะอาเจียงอ่ะนะอ๋อ อันนำหอยเวลาให้ติวบัวชิงตายกับจุนนาย เวโจหยงอาบัวป่าหิวหรออาปุ่น เต้าละต่างใจจอยอีก็โทษโทษโทษสวยไหมหิวไปตรงเมียนบัว อีว่าชาวจ้าช่วยไฟไงท้าทายอีจันป่าไม่อยู่ในตรงเมียนบัว อีว่านักคนเหี่ยวนี่โจมนตีนะอ๋ออันนี้เป็นด้วย บุญเยอิเมียนเยมูลนิธิไทยว่าอันนี้เป็นจู่ประธานนี่จิ๊บเปียได้ อ่ะไปหาง นี่ต่อจะอยู่จุ้งกรรมการต่ออยู่จุ้งมือเยกับชะตายกับชะเจกับเหี้ยวอยู่เจ อาโจน้อง อ่าหวีนอนที่แมงจริงให้ว่าออก หรืออีหางน้ำป่าเตรียมเจ๊ก็ เบนจะตายอ่ะรอเจียงตองเจ๋งอ่ะ ไอ้ทิวตองกี่เยี่ยวแต่หมวดเจอดามิงกับจุนต่อยเนาะมิวเจียมหาลัยราชภัฏเชียงรายเนาะอันว่า แหลงเจียงหว่าเจ๋งอ่ะไอ้เสร็จปวงข้างสี่ได้ ปวงข้างสี่ตาเหลือ ไอ้หนูประชุมแต่ฝุ่นฝุ่นหอบแต่เนาะก้องอีหางเนาะน้องมุยละตายบุ๋มให้สมเจีย มันใจก้องบัว ไม่ช้าไม่ไม่ยันเจโอแอมป่าด้วย อานิน ติวป้าเจ้าห้างบัวโจตานินเปียสู่กินเยี่ยวเหี้ยวยจ๋าไฟ บัวป่าซุงไฟไม้ไปทีเหี้ยวไฟนานิน อ่ามา
มา